โดยการรักษาภาวะนี้นะคะก็ต้องอาศัยนะคะการร่วมแรงร่วมใจจากทั้งตัวเด็กเองนะคะครอบครัวนะคะคุณครูรวมถึงทีมการรักษาค่ะโดยการที่หนึ่งนะคะอยากจะให้ทีมรักษาทุกคนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งครอบครัวและก็โรงเรียนนะคะมีความรู้ความเข้าใจที่ดีเกี่ยวกับภาวะ LD ค่ะมีทัศนคติที่ดีกับตัวโรคนะคะแล้วก็รู้แนวทางการช่วยเหลือที่เหมาะสมค่ะสองนะคะคือการช่วยเหลือการศึกษาในด้านที่เด็กบกพร่องนะคะเช่นการจัดทำแผนการสอนการศึกษาพิเศษนะคะโดยคุณครูการศึกษาพิเศษค่ะสามนะคะคือการช่วยเหลือเด็กนะคะที่ทำให้เกิดความยากลำบากในการเรียนนะคะเช่นการปรับการเรียนการสอนให้เนื้อหาเข้าใจมากขึ้นค่ะสี่คือการรักษาภาวะโรคร่วมต่างๆที่อาจจะเกิดร่วมกับ LD ได้นะคะเช่นภาวะสมาธิสั้นนะคะโรควิตกกังวลหรือว่าโรคซึมเศร้าค่ะสุดท้ายนะคะก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่คุณครูนะคะชื่นชมให้กำลังใจเด็กนะคะส่งเสริมในสิ่งที่เด็กทำได้ดีทักษะในด้านที่เด็กทำได้ดีค่ะเพื่อทำให้เด็กเนี่ยเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ